kirine kirine เธอเคยดูงานแข่งปืนแบบนี้มาก่อนไหมอะ
อืมไม่เคยเลยนะมอร์ตี้ นี่ฉันก็เพิ่งมาดูครั้งแรกเหมือนกัน
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดิ เคยแต่หัดยิงมา มาเจองานแข่งระดับโลกขนาดนี้เนี่ย
อืมฉันรู้สึกว่าทุกคนยิงเก่งมากเลยอะ ต่างจากที่เรายิงลิบลับเลยอะแก
<laughs> ก็เรามันแค่มือสมัครเล่นเองนี่นา
เออโอเคงั้นก็ช่างมันเถอะมาแนะนำกันบ้างดีกว่านะคะว่าในงานแข่ง World Shoot ปีนี้มีอะไรเด่นน่าสะดุดตาสะดุดใจกันบ้าง
โห มีน่าสนใจเต็มไปหมดเลย
ฉันขอเริ่มจากสนามนี้เลยผัดไทยยิงกันทีเส้นกระจาย
ต้มยำกุ้ง สนามนี้ก็รสชาติซีดปากเลยทีเดียว มาเป็นหม้อ กะเพราหมูสับเนี่ยของโปรดเราเลย เมนูง่ายๆที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ
โอ้ส้มตำบอกเลยว่าสนามนี้มี story นะคะเราจะต้องจับสากไว้เป็นแม่ค้าขายส้มตำแล้วค่อยวางสากมาหยิบปืนไปยิงคนร้ายค่ะ
แม่ค้าคนนี้ก็แซ่บมากนะคะ หูย มัสมั่นแกงแก้วตา นักกีฬาก็ร้อนแรง
อ้าหิวไก่เลยอะ
แน่ใจนะว่าไก่ไม่ใช่นักกีฬานะมอร์ตี้
อุ๊ย เอาล่ะค่ะหลังประตูมีคนร้าย ออกไปแล้วยิงเลยนะคะ
นี่เลยสนามต้มข่าไก่ ที่จะให้คุณได้เปิดประตูยิงประจันบานอย่างกับหนังฮอลลีวูดแน่
มีของคาวแล้วก็ต้องมีของหวาน สนามมะพร้าวนะคะคือส่วนที่เราต้อง role play เป็นลิงค่ะอุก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 ะเนี่ยค่ะมันมีต้นไม้นะคะให้โหนแล้วก็ยิงคนร้ายโหนซ้ายโหนขวาได้นะแต่ห้ามลงพื้นเด็ดขาดเลย
อันนี้ก็มงคุดราชินีผลไม้ เนื้อแน่นๆหวานฉ่ำ ทั้งขาวทั้งอวบแบบเนี้ยจะอดใจไหวได้ไงเนี่ย และในเมื่อมีราชินีแล้วก็ต้องมีราชา สนามเนี้ยขอนอนเลยได้ไหมคะ
ทำไมอะ
เพราะมีหมอนทองไงล่ะตึงโป๊ะ
ดิฉันเลยอยากจะส่งเธอลงไปนอนตรงเนี้ยเลยเนี่ย
<laughs>
ผลไม้อื่นๆก็มีนะคะ
เอ๊ะนี่ง้อโรงเรียนหรือเปล่านะ อู้มะม่วงก็มาล่ะ
ลองกองก็มีนะเธอ นอกจากของกินแล้วยังมีที่ท่องเที่ยวด้วยนะ
ไหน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 
นี่ค่ะเขาตะปูนะคะแต่ว่าชาวต่างชาติน่าจะรู้จักกันในชื่อเกาะเจมส์บอนด์ล่ะค่ะ
หู อันนี้นะ ตลาดนัดจตุจักรล่ะ สนามเนี้ยพวกเราได้ไปดูคุณชอลงแข่งมาด้วยนะ
อืมอืม
สวนนงนุช สนามเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาน่าจะเหนื่อยเหมือนไปเดินสวนนงนุชที่จริงๆเลยอ่ะ มันกว้างมาก
แล้วก็มา role play เป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ริมหาดแต่ต้องลุกขึ้นมาจับปืนยิงด้วยค่ะงอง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 
สนามเนี่ยกำแพงล้อมรอบด้าน เหมือนประหนึ่งกำลังอยู่ในถ้ำนาคาของจริงเลยนะเนี่ย อันเนี้ยนวดแผนไทย เมื่อยจังอ่ะอยากลงไปนอน
งั้นก็ลงไปนอนได้เลย แล้วก็จับปืนมานอนยิงคนร้ายแบบสวยๆด้วยนะคิเนะ
นี่พวกเรามางานแข่งยิงปืนหรือมางานอาหารและการท่องเที่ยวกันนะ
คือมันเป็น match ใหญ่ที่ตื่นเต้นก็คือมันเป็น match ใหญ่ที่สุดที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปีนี้ แต่อีกกี่ปีไม่รู้ถึงจะวนกลับมา มันก็เลยเป็นโอกาสที่นี่ที่เราจะได้แข่งในประเทศ
วันนี้เราจะล้มอีลิกใช่ไหม
สู้ไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้มุก
ยิงวันนี้ก็ผิดพลาดนิดนึงก็คือมีประกันตัวนึง
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหนูก็เก็บทุกตัวเลย
โซนก็ยังโอเคอยู่ ตามฟิลิปปินส์อยู่นิดนึงในประเภททีม แต่คิดว่าเราน่าจะได้มีเหรียญติดมือ
เยี่ยมค่ะ อันนี้ต้องแข่งอีกกี่วันนะคะ
แข่งอีกเหลืออีกสามวันครับ มันแข่งห้าวัน คือตอนนี้ยังยิงไม่ครบทุก area ครับ แต่ area สองที่ยิงวันนี้เป็น area ที่ยิงยาก
สนามของกินมีปัญหาไหมคะ
สนามของกินยังไม่ได้ยิงครับ ยิงแค่ผลไม้เมื่อวาน
น่าจะมีปัญหา มันน่าอร่อยมาก
เมื่อวานทุเรียนโดนไปหนึ่งวิกหนึ่งประกัน
อ๋อ
stage แรกของวันเลย
ทุเรียนเป็นปัญหาดิ ถ้ายิงตัวประกันนี่คือเหมือนติดลบเยอะอะไรเงี้ย
ก็ลบสิบ
ป้ายหนึ่งก็ได้สิบป่ะ
มิดครับ มันจะตีเป็นลบสิบแล้วก็ถ้าเราไม่ซ้ำเนี่ย ไม่ซ่อมเขาเรียกไม่ซ่อม ถ้าไม่ซ่อมมันก็จะกลายเป็นหนึ่งมิดหนึ่งประกัน ลบยี่สิบไปกลับก็เป็นลบยี่สิบห้า
ซีดเลย
แล้วถ้าเกิด stage นั้นมีหกสิบคะแนนลบยี่สิบห้ามันก็เหลือนิดเดียว
ไม่ถึงหนึ่งในสามแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะเป็นเอาคะแนนมาหารด้วยเวลา ออกเป็น hit factor เราจะแข่งกันที่ hit factor ใครเยอะกว่าใน stage นั้นก็ได้ที่หนึ่งไปแข่งกันสามสิบ stage ก็จะเป็น overall stage ออกมาให้เราว่า เออ มันจะมีสามสิบ stage เนี่ยเราได้ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะเอา hit factor รวมออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็จะไปวัดกันวันสุดท้าย ว่าใครได้ hit factor เยอะที่สุดก็เป็นแชมป์โลกไป
อันนี้คือทีมหมดเลยป่ะคะ
ใช่ครับ วันนี้ยิงเป็น Classic Division ประเภททีม
รอดูได้เหรียญเลยอะ <laughs> ขอให้ได้เหรียญนะคะ
ได้ครับ จะไม่ได้ยิงเลยกีฬา
ยิงเล่น
ใช่ยิงเล่นยิงแบบเฝ้าบ้านอะไรเงี้ย ให้ยิงเป้า ให้ใช้ปืนเป็นแล้วก็ไม่กลัวเสีย
ตั้งแต่เจ็ดขวบเลย
ใช่
แล้วว่าเพิ่งมาเป็นนักกีฬา
ก็มาแล่นกีฬา
ตอนยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกประมาณนี้จำไม่ได้ยิงมาประมาณเจ็ดแปดปีนะครับมีให้ทีมชาติมาสามปี
อันนี้คือกว่าจะมาเป็นนักกีฬาทีมชาตินี้คือต้องแบบไปแข่งทุกนัด
ก็คัดตัว
อ๋อคัดตัว
มี match ให้คัดตัวลงชื่อคัดตัวแล้วก็ไปยิงแบบแค่ครับ แล้วก็เก็บคะแนน แล้วพอได้คะแนนมาเราก็เอามาบวกกัน
อยากเป็นบ้างไหม
ซ้อมเลยเยอะ
<laughs>
ก็มีที่ยิงปืนที่ได้หลักๆก็จะเป็นรางวัลถ้วยพระราชทานรับจากฝ่าพระหัตถ์ของประเทศ แล้วก็ได้เหรียญที่สองของ Far East Asia ประเภททีม แล้วก็เหรียญทั่วไปนับให้หมด
เนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาอะส่งเราไปเรียนกับคุณชอโดยที่เราไม่รู้สรรพคุณคุณชอเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เออ
อย่างมันก็จะรวบรวมมาเป็นการที่ยิงอย่างที่เห็นในคลิปวันนี้ครับ
<laughs> ใช่ครับ สุดยอดครับ ไวมากครับ <laughs> ขอบคุณคุณชอมากๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
การแข่งขันยิงปืน สองพันยี่สิบสอง IPSC Handgun World Shoot นี้เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันยิงปืนรณยุทธ์ match ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ สี่ ปี เปรียบเสมือนโอลิมปิกของกีฬายิงปืนรณยุทธ์หรือ IPSC ทีเดียว ซึ่ง match นี้จัดขึ้นที่พัทยาครับ จริงๆ แล้วจะต้องแข่งในปี สองพันยี่สิบ แต่เลื่อนมาปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด ซึ่งจะเห็นว่าในโลโก้ยังเขียนว่า สองพันยี่สิบ อยู่ แต่แอบมีคำว่า two อยู่กลางเลขศูนย์ซึ่งก็เป็นลูกเล่นที่น่ารักดีครับ สำหรับการแข่งขันปีนี้มีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม มีนักกีฬาเข้าแข่งขันทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า คนจากทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ประเทศทั่วโลก ก็นับว่าสมกับที่เป็นโอลิมปิกของกีฬายิงปืนครับ โดย stage ที่ทำการยิงจะมีทั้งสิ้น สามสิบ stage แบ่งออกเป็น ห้า area ซึ่งแต่ละ area จะมีธีมต่างๆกัน คือ ผลไม้ สถานที่ท่องเที่ยว อาหาร เทศกาล และขนม เรียกได้ว่าหลายๆ คนก็คงยิงไปหิวไปแหละครับ ซึ่งจากที่ไปดูคอมเมนต์ของฝรั่งที่มายิงแล้ว ส่วนใหญ่ชอบธีมพวกนี้มากครับ สำหรับผลการแข่งขันในปีนี้นะครับ ก็จะต้องบอกว่า IPSC เนี่ยแบ่งเป็นหลาย division ตามปืนที่ใช้ยิง และยังมีแบ่งเป็นประเภทเดี่ยว ประเภททีม Lady Super Junior Junior Senior และ Super Senior จะเห็นได้ว่ามีคุณลุงคุณปู่มายิงกันหลายคนครับ แถมยังมีแบบ Family Team อีกต่างหาก ซึ่งถ้ารายงานผลการแข่งขันทั้งหมด คลิปนี้ก็จะยาวมากๆ เอาเป็นว่ามาดูผลประกอบการของทีมไทยกันดีกว่าครับ โดยในประเภททีมนั้น ทีมไทยเราได้ลำดับที่ หนึ่ง ใน Open Division Senior Production Optics Division Production Division Junior Revolver Division และ Open Division Junior ครับ ลำดับที่ สาม ใน Classic Division ซึ่งทีมคุณชอเนี่ยแข่งขันใน Division นี้ครับ แล้วก็ลำดับที่ สาม ใน Open Division Super Senior ลำดับที่ แปด ใน Standard Division และลำดับที่ เก้า ใน Open Division ครับ ส่วนประเภทบุคคลนั้นทีมไทยก็ชนะหลายรายการทีเดียวครับ สำหรับในปีนี้ก็จะมีการแข่งขัน ipsc Shotgun World Shoot ซึ่งก็จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยที่พัทยาเช่นเดิมครับ ซึ่งทางเราก็จะไปเก็บบรรยากาศให้ชมเหมือนครั้งนี้ครับ ส่วน ipsc Handgun World Shoot ครั้งถัดไปนั้นก็จะจัดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่แอฟริกาใต้ ซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะไปเก็บบรรยากาศเหมือนกัน หรือไม่แน่เนี่ยเราอาจจะส่งคนไปลงแข่งขันด้วยก็ได้ครับ
งานหน้าถ้ามีการแข่งขันดีๆแบบนี้อีก จะไปหามาให้รับชมกันอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ มอร์ตี้รายงาน
kirine รายงาน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์
และอย่าลืมกด subscribe
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย